มาเด้อพี่น้องมาเป่าขน เมื่อคืนนี้ฝนตกอยู่ที่กรุงเทพทำให้ข้าวของเราเสียหายหมดนะครับ แล้วก็ขนก็เปียก ตอนนี้ก็กำลังเป่าดูสิ ขนมันเปียกเวลาขึ้นแสดงเวลาขึ้นโชว์สิมันก็จะไม่สวยเราต้องเอาเครื่องมาเป่าพี่น้อง เป่าให้มันฟูเวลาถึงไฟจะได้สวยก็เลยต้องมานั่งเป่าเมื่อนี้มาลองเฮ็ดเทื่อแรกได้พี่น้อง ลองทำครั้งแรกจ้า เนี่ย พวกนี้มันเปียกไงเวลามันโดนฝนน่ะเวลาเราเก็บไม่ทันน่ะมันจะเปียกมันก็จะเหี่ยว เหมือนผมเราเวลาโดนน้ำมันจะเหี่ยวใช่ไหมเวลาเราเป่ามันจะแห้ง อันนี้คือกันพี่น้อง เส้นละหนึ่งร้อย สี่สิบห้าบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้นี่ แล้วใช้กี่พันเส้นคิดดู เส้นหนึ่งอ่ะราคาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท อันนี้เลือกราคาเริ่มต้นนี่นี่ แต่ทุกวันนี้ราคามันขึ้นแล้วนะ
ไม่ร้อยแปดสิบหรอบ่
ร้อยห้าสิบห้าร้อยแปดสิบบอก
พูดแล้วเกือบพูดแล้ว
ร้อยแปดสิบทุกวันนี้ ร้อยแปดสิบบาทนะจ๊ะ
น้องแม่นกระเป๋าขนอ่าม่วงนะคะพี่น้องขนม่วงขนลายแบบนี้นะคะ น้องนิ้งก็เสียบขนนะคะ เพราะว่าเราต้องรีบเสียบขนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะบ่ทันโชว์นะคะ เพราะจะเป็นโชว์แรกนะคะเขาต้องเป่าขนขนที่สำคัญสำคัญก่อนอย่างเช่นขนเหลืองนะคะ ที่บอสเป่าอยู่ตอนนี้นะคะ เพราะว่าต้องใส่ก่อนเขาต้องเป่าสีเหลืองก่อนนะคะ
ได้ยังโนตี้ กูยัง
ก็ฟูแล้วเริ่มฟูฟูอยู่ค่ะ
นี่เรียกว่าไอ้ตีพื้นน้ำมาสั่น
ต้องขอใส่พืชพืชน้ำ ต้องขอใส่พืชน้ำไม่อยู่บอกนะคะ เพราะว่า อ่า มันจะมีบางเส้นปลายมันที่ที่ยังบ่ฟูนะคะพี่น้อง ถ้าเขาคอมันก็สิอ่าฟูเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ
แล้วไหนอ่ะ มีหลายสีพี่น้องมีหลายสีอันนี้เป่ายัง
อันยังค่ะ ก่อนบอสเพิ่นไปอ่าแต่งหน้าเพิ่นก็มาเป่าขนพี่น้อง อยากอยากทำดูบอสเป็นทุกอย่างให้แล้ว ฉันต้องเฮ็ดได้เบิดทุกอย่างบอสบอกประมาณนี้นะคะ ทำได้หมดนะคะ
นี่น้องหัวหน้าว่า คอย น้องตาน้อง
ฉันจะแบ่งค่าตัวฉันจะแบ่งค่าตัวน้ำเธอเด้อ
ก่อนบอสไปก่อนบอสไปแต่งหน้านะคะนี่ พอดีบอสเป่าแล้วก็สิแต่งหน้าพอดีพี่น้อง ตอนนี้แม่ปอแต่งหน้าให้บอสแพลวอยู่นะคะ
มาและจ้ามาและจ้า มาและจ้า
ส่วนมากไฟไฟมันฟูยากเนาะบอส เป่าขนบนไฟจ้า
แผนกจัดขนพี่น้อง ข้างหลังก็หอยเต็มอยู่พุ่น
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็แล้วแล้วพี่น้อง เพราะว่าเราช่วยกันเยอะนะคะบอสจะมาเป่าซอย น้องแมนแล้วก็นุ้แล้วก็หนิงนะคะแม่ต่อยก็จะเสียบขนรอนะคะ
ไปไปเนี่ย
ได้แล้วจ้า อีกนิดนึงอีกนิดนึงบอส ฟูแล้วจ้า
ฮะ
สีหมายถึงสีม่วงขีด
มันมันมันสีมันเปื้อน เรียบร้อยแล้วจ้ะเห็นไหม